ราศีพิจิกค่ะ หรือคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะคะ รหัสชีวิตปีนี้ค่ะ เงินตึงมือข้ามปีมา ปลายปีจะดี ปวดหัวสะสางปัญหากับบริวาร การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ที่ดี พิจิกค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดนะคะ ค่อนข้างคิดละเอียดมากนะคะจำไม่ลืมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีปัญหาตึงเงินตึงมือในปีที่แล้วมาเนี่ย ปีนี้มันยังมีปัญหาแบบนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นต้องใช้เงินด้วยความระมัดระวังและพอเพียงตามอัตภาพมากๆเลยนะคะ ให้มีความสุขแบบพอเพียงค่ะ อะไรที่จะสามารถเก็บเงินเป็นก้อนเป็นเงินสำรองเราได้ให้พยายามทำค่ะ อาจจะมีปัญหาความกังวลเรื่องบริวารเรื่องในครอบครัวมากก็พยายามปล่อยวางให้มากที่สุดนะคะ ค่อยๆประคับประคองกันดีด้วยความมีเมตตาซึ่งกันและกันก็จะช่วยกันให้ผ่านพ้นปีนี้ไปได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าพิจิกค่ะ ปีนี้ผ่านพ้นไปได้นะคะ ด้วยดีปั๊บปีหน้าจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าราศีอื่นจริงๆค่ะ ปลายปีจะมีโชค มีโอกาสให้คุณได้คิดได้เริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นต้นปีนี้อยู่ใน safe zone ของตัวเอง บริหารการจัดการเรื่องเงินให้ดี มีความเมตตากับคนในครอบครัว เพราะเตรียมรอรับสิ่งดีงามปลายปีจะมีมาค่ะ